สวัสดีครับจะพูดที่ไหนขนลุกทุกทีพี่ดูพอพูดแล้วขนลุกปั๊บเลย อะไรครับเนี่ยอยากเข้าห้องน้ำก็ไม่บอก <laughs> ไม่ใช่นะนี่ขนลุกใหญ่เลย แต่ว่า เช้านี้อากาศดีมากนะครับวันนี้วันเข้าพรรษานะครับเนาะเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับแล้วเราก็มีการส่งมอบของพี่ก๊อกนะครับ พี่ก๊อกมาจากจังหวัดเลยนะฮะ ก็มาถึงแล้วนั่งรอเดี๋ยวเซ็นเอกสารรับรถได้เลยนะครับ ก็จะขับกลับจังหวัดเลยเลยนะฮะผมก็ถามพี่ก๊อก บ้านเนี่ยคุยเหมือนกันกับผมไหม ภาษาเดียวกันไหมผมว่าใกล้ๆกันนะเว้าคือกันบอผมก็พูดเลย <laughs> พี่ก๊อกเว้าคือกัน <laughs> ใช่เลย <laughs> ใช่นะครับอย่างนี้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ขอ ย้อนกลับไปนิดนึงนะขอบพระคุณพี่โก้นะครับพี่โก้น่ารักมากๆนะฮะนี่ พี่โก้คนนี้ โอนเงินซื้อเงินสดเลยนะครับไม่เข้ามาดูรถเลยนะฮะรับรถ พร้อมเล่ม happy มากนะครับ น้องกิต happy มากพี่โก้คุยสนุกนะครับเป็นคน มีน้ำใจมากๆนะครับอัธยาศัยดีมากนะครับน่ารักมากๆเป็นกันเองมากๆสุดๆเลยนะครับน้องกิตประทับใจมากๆนะครับ happy มากได้ส่งมอบกันนะครับยินดี ได้เจอกันดีใจครับมีความสุขมากๆนะครับ โก้น่ารักสุดๆนะครับไม่มีคำบรรยายเลยนะขอบพระคุณพี่โก้ด้วยนะครับ มาหน้าที่ดีครั้งหนึ่งนะฮะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ มีแต่ความสุขนะครับผม ZX 07 สีบอลเงินก็ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น06 ZX คือบทจะไปก็ไปเลยนะหมดเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะมี Vios เข้ามาใหม่นะครับสวยมากตัว Ivory มาอัปเดตนิดนึงนะครับ วันหยุดแต่เราไม่หยุดใครจะมาก็มาได้เลยนะครับแวะเข้ามาผ่านมาเข้ามาดูได้เลยอย่างพี่ก๊อกเนี่ยติดตามมาได้ปีนึงแล้วนะครับ ติดตามมานี่อุ้ยขี้นก <laughs> ยังไม่ได้เช็ดนะครับโอ้ยตายแล้ว นะถ่ายกันสดๆเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรวันหลังรถรับรถให้ทีนะไม่รู้นกอะไรมันขี้ใส่เดี๋ยวให้น้องเช็ดนะครับ เอาเรียวๆกันแบบนี้เลยนะใครที่ อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะครับ Bio Mate รุ่นท็อปนะครับนี่ Vios Ivory นะครับอย่างสวยเลยคันนี้ นะสภาพแจ่มว้าวเลยมาดูได้เลยนะฮะ confirm คันนี้ก็น้องป้ายแดงนะอย่าว่าโม้เลยพี่ ตอนนี้ Vios ฮอตมากนะครับมาใหม่3คันรัวๆสีขาวสวยๆ คันนี้ก็สภาพน้องป้ายแดงนะฮะ กริบนะบอกเลยงานดีมาก สำหรับ Civic FD นะส่วน FB มี2คันมีสีฟ้าสวยๆสภาพเดิมๆกับสีเทา ที่ แต่งแนว VIP นะซิ่งนิดๆ คันนี้ก็เป็นออกสไตล์ครอบครัวอเนกประสงค์นะ HRV นะครับ มีรถคันเก่าก็มา turn ได้นะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจบ คือสุดแล้วอะต้องจบที่รถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ อย่าง Ford Everest นะคันนี้ฟังก์ชันออปชันเนี่ยผมกินขาด ฟันธงเลย กินขาดแทบทุกค่าย สุดยอดนะแล้วแต่ชอบแต่ว่าเขาสไตล์หล่อของเขา แล้วแต่ ชอบสไตล์ไหน สไตล์อเมริกา สไตล์สปอร์ตสปอร์ตก็ปาเจโร่สไตล์เท่ๆก็ฟอร์จูเนอร์อะไรเงี้ยแล้วแต่ชอบ นะแต่ฟังก์ชันออปชันมันก็แตกต่างกันไปนะข้อดีข้อเด่นมันก็แยกแตกต่างกันไปนะแต่ตัวเนี้ยโหฟังก์ชันล้นๆ เยอะมาก ถ้าใครอยากเอาไปลุยนะครับไปท่องเที่ยวลุยได้ทุกที่ต้องคันนี้ สปอร์ตด้วย นะปาเจโร่สปอร์ตนะครับ มิซูบิชิ <laughs> หลุดตลอดเลยเขารู้เลยเป็นคนฝรั่งเศสนะครับเขารู้เบิร์ด นะ มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตขับ 4 นะ ก็ลองเขาอะมันเลือกไม่ถูกแน่ <laughs> คือถ้าพี่เอามาเทียบกัน 3 คันเนี่ย ทั้ง Fortuner Fortuner นั้นไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะ ของพี่แบงค์ เอามาเทียบกันเนี่ย โอ้โห หล่อคนละแบบคนละสไตล์ แล้วแต่ชอบจริงๆ แล้วแต่สาวกใครสาวกมัน นะครับ อย่างเรามีตังค์มันก็ได้หมดอะ <laughs> มันไม่มีไง <laughs> มันไม่มีนะ นี่กำลังเช็ดอยู่ ขี้นกใส่นู่นอะ <laughs> บิว <laughs> นกอะไรเมื่อกี้ใส่ <laughs> ฮะ นี่เรากำลังเช็ดไล่เช็ดอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเช็ดรถทุกวันนะครับ สะอาดสะอ้าน ใครที่ชอบสปอร์ตหน่อยขับง่ายๆ ขับ2คน เนี่ย มาด้า2กำลังดีเครื่อง1,500สีขาวสวยๆ2010นะครับ ก็มี rerun บางทีเนี่ยจะมีการ rerun คลิปวิดีโอนะครับทำให้พี่ได้เห็น รีวิวย้อนหลังนะครับ เช่นรถเข้ามา4 อาทิตย์นะ6อาทิตย์8อาทิตย์ ผมก็มา rerun ให้ใหม่นะครับ เผื่อคนใหม่ก็จะได้เห็น คนเก่าบางคนเนี่ยไม่เห็นก็จะได้เห็นใหม่ นะครับ เพราะว่าถ้าลงไปแล้วเนี่ยบางที การทำงานของ YouTube มันไม่ได้แจ้งเตือนไง มันลงแล้วลงเลยนะบางคนไม่เห็นนะครับ ต้องมา rerun ให้ใหม่ เผื่อใครที่ดูแล้วก็เลื่อนผ่านอย่างเดียวนะครับ เลื่อนผ่านได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูย้อนหลังดูซ้ำนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เห็นหรือกำลังมองหาอยู่ โอเค ก็จะเป็นคลิปแบบกระชับมากขึ้นนะครับ ตี้นี่ก็ประหยัดนะ แต่อย่างที่ผมบอกอะเหยียบมากกินมากเหยียบน้อยกินน้อยสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมนะ รถผมยังว่าไม่ประหยัดเลยวันนั้นไปไหนนะ ไปขนส่งนะครับวีออสนี่แหละ 1,500นะ ขึ้นโทเวรถติด300ไปกลับหมดเลยครับผม <laughs> แล้วเหยียบด้วยนะ คือเป็นคนแบบถ้าหมดก็เติมอะ ไม่ใช่คนมีตังค์นะ คือเราทำเวลาด้วยอะไรด้วยนะครับ เหยียบอย่างเดียวพี่เอ้ยไม่สนโลกเลย ค่าน้ำมันจะขึ้นจะลงไม่รู้อะ ไม่ได้มีคนมีตังค์นะ แต่ว่า ก็หมดก็มันก็ต้องเติมอะนะทะเลาะกับแฟนอยู่ประจำนะหมดอีกแล้ว เอ้าทำไงเขาขับรถมันต้องเติม นะ นี่ คันนี้ก็แต่งนะครับ พร้อมซิ่งเลยนะ พร้อมขับพร้อมใช้เลยสำหรับใครที่ชอบสายแต่งนะ พร้อมล้อสวยๆนะครับนี่ แต่งจัดทรงลงล้อท่อนะ นุ่มๆ ทุ้มๆ นิดๆนะฮะไม่ลั่นนะครับนี่ สปอยเลอร์นะ พร้อมขับหล่อๆเลย บางครั้งเนี่ยก็ดีนะ อย่างผมเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่มีปัญญาไปใส่แม็กเลยนะ <laughs> หนึ่งไม่มีตังค์สองมี แม่บ้านมันยังไม่อนุญาตนะ ดีไหมซื้อไปเนี่ย อย่างเงี้ยแต่งพร้อมพร้อมซิ่งพร้อมขับ เนี่ยดีนะ ถ้าใครมีแม่บ้านเนี่ยพี่จะเข้าใจนะ สายพ่อบ้านจะรู้กันนะครับ รู้กันใครที่เก็บเงินอ่ะ เหมือนกันนี่คือชีวิตเหมือนกันแน่นอน <laughs> คือเราเงินเรานะเงินเราหาทั้งหมด นะแต่ไปขอเขาเนี่ย200 300เหมือนไปขอ2-3 พันอ่ะเขาบ่นประมาณนั้นอ่ะ บ่นเหมือนขอเงิน2-3 พันอ่ะ <laughs> ชีวิตพี่เดี๋ยวไปซื้อหวยก่อนวันนี้ นะเดี๋ยวตามป้ายทะเบียนของพี่โก้ด้วยนะครับโอ้ยน่ารักแท้ นะครับ นี่พี่โก้9509นะ95หน้า9หลังนะครับ พี่โก้ อันนี้แจ๊สมาใหม่มั้งเนี่ยไม่เห็นเลยโอ้แจ๊สมาใหม่ครับผมสวยมากสีเทาเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่แล้วก็ป้ายนี้5317ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ นี่ก็เป็นการอธิบายการใช้รถอยู่นะครับนี่ ให้พี่ก๊อกนะครับตะกี้พี่โก้อันนี้พี่ก๊อกเดี๋ยวผมจะสับกันนะ ให้ดูความสวยงามนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อกก็ขับรถกลับจังหวัดเลยเลยนะครับเป็น FC ก็ติดตามมาเป็นปีแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับนี่เห็นไหมอย่าง Fortuner มันก็หล่อของเขาอะ แล้วแต่ชอบครับผมแต่ฟังก์ชันออปชันอาจจะผม ไม่รู้นะส่วนตัวนะอันนี้คือส่วนตัวนะผมว่าสู้เอเวอเรสต์ไม่ได้สำหรับออปชันแต่รูปทรงเนี่ยมันอาจจะโดนใจอย่างเงี้ยก็เลือกเอาสไตล์ใครสไตล์มันอันนี้ก็ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ อันนี้ของพี่แบงค์นะครับ ผมมีตังค์ผมว่าจะ F ต่อแกอยู่ <laughs> ชีวิตคือยังไม่มีตังค์นี่แหละพี่รอถูกหวยสักงวดอ่ะ อยากขอซื้อสดต่อแกนี่แหละ นะ <laughs> คุยกันขำๆเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอส่งมอบนะนี่ ก็อธิบายทุกอย่างนะครับต้องตรวจสอบก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะสมบูรณ์ที่สุดนะครับเช่นเช็คไฟเช็ค กระจกนะไฟลงไฟเลี้ยว เครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรเงี้ยเช็คให้หมดนะครับแล้วก็จะได้ สมบูรณ์ที่สุดเดินทางนี่วีออสเข้ามาใหม่นะครับคุยกันตั้งนาน เป็นวีออสไอวอรี่นะครับไม้น้อยพอศูนย์ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันสวยมากขอบเหมือนขอบ17นะ ยางใหญ่มากนะครับเดี๋ยวมา ชมต่อจากส่งมอบ นี้ได้เลย ข้าวแล้วพี่นะ เดี๋ยวต้องติดตามด้วย ไม่ใช่หรอวะ
ครั้งที่แล้วคุณพักถูกไปแล้ว
อะไร โอ้
เอ๊ะเอา ถูกก่อนที่จะมาจอง
อะไร โอ้พี่ก๊อกถูกหวยด้วยแต่ถูกก่อนด้วยตามนี้นะฮะ
ก็ 17ไง
อะไรโอ้ เออเนาะ17เนาะ งวดที่แล้วอ่ะ1771ไหม ขับกลับจังหวัดเลยเลยนะครับประมาณกิโลอ่ะเดี๋ยวผมเช็คก่อน นะพอสมควรอยู่นะเพราะบ้านผม 530อ่ะ ส่วนบ้านพี่ก๊อกผมไม่รู้ว่ากี่กิโลนะแต่ภาษาเหมือนกันเป๊ะ <laughs> ดีใจครับคุยภาษาเดียวกันเนี่ยนะครับ เลย search ก่อน เลยเส้นทาง โอ้500 512ใกล้กันพอดีใกล้ๆกันเลย นะของผม530นะครับ นี่ฮะ512กิโลนะครับงวดนี้มาไหม <laughs> ตีไปได้หมด <laughs> ชีวิต น้องกิตก็คิดถึงบ้านด้วยนี่ แล้วเดือนนี้หยุดเยอะมากนะครับ15วันนะเผื่อพี่ๆคนไหนผ่านมาก็แวะมาดูได้ร้านเปิดตลอดนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็เปิดนะครับหรือว่า ไม่มั่นใจก็โทรมาเช็คก่อนได้เอ๊ะพี่รถคันนี้ยังอยู่ไหมมีใครจองหรือยัง ผมจะเข้าไปดูรถช่วง วันเสาร์นี้ประมาณบ่ายโมงนะ สะดวกไหมมีใครอยู่หรือเปล่านะครับบางทีออกไปรับรถไปซื้อรถไปส่งรถอะไรกันอย่างเงี้ยนะเผื่อไม่มีใครอยู่นะครับ ก็ลองโทรเช็คก่อนนะฮะ มากับลูกชายครับพี่ก๊อกนะครับน่ารัก หมดแล้วนะครับ ZX <laughs> หมดไปก็ไปหมดเลย <laughs> ไม่มีก็ขยับเป็น City แล้วกันนะครับหรือไม่ก็เป็น Vios Amaze นะฮะหรือ มาฝั่งโตโยต้าก็จะเป็นพวก Vios เข้าใหม่เยอะนะครับ มาเลือกเอามาเลือกเอานะฮะ ถ้าผ่านไหนก็มาได้เลยนะครับมีคันเก่าเอามา turn ได้นะฮะ ตามนี้เนาะ นะฮะเดี๋ยวเราจะ รอส่งที่พี่ก๊อกก่อนนะครับแล้วก็ไปรีวิว Vios เข้าใหม่ จากนี้ผมก็จะไป ปล่อยปลานะครับทำบุญบ้างนะครับ <laughs> เผื่อจะมีโชคมีลาภ <laughs> นะครับทำบุญนะคิดถึงแม่ครับพอดีแม่มาเข้าฝันนะครับโอ้ยดีใจครับไม่ได้เข้ามาหานานแล้ว นะฮะกรุงเทพสบายเลยช่วงนี้รถไม่ติดแล้วนะครับ ใครจะมาก็ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับเลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านอยู่ทางซ้ายมือ นะครับชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับ ก็ สนใจยังไงก็โทรได้เลยนะครับ 0852491987 นะครับกิจนะครับ 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ 0852491987 นะครับผม 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับพี่ก๊อก เดินทางปลอดภัยครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับพี่ก๊อกสวัสดีครับ น่ารักครับพี่ก๊อกนี่ โหออกแดดแล้วสวยนะ นี่ฮะ ไปแล้วนะครับ เฮงๆร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมพี่ก๊อก FC ครับ ดีใจครับผมยิ่งภาษาเดียวกันที่ผมดีใจดีใจเขาแล้วนี่ยิ่งพี่คนหนึ่งอ่ะมาแถวบ้านผมเลย นะไม่ไกลกัน20 กิโลนะจังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอเนี่ยติดกันเลย นะพี่อะไรนะซื้อผมจำได้ซื้อวิโก้ไป นะครับแล้วก็พี่เขาเนี่ยพี่ผู้ชายเนี่ยเป็น FC อยู่ต่างประเทศอยู่ไต้หวันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็ให้แฟนมารับรถนะครับ ที่ไหนก็ยินดีดีใจมีแต่พี่ๆน่ารักนะครับ ไปแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆครับผมวันนี้วันดีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอให้ถูกหวยด้วยนะครับพี่กอง <laughs> แกถูกไปรอบนึงแล้วว่ากัน <laughs> ผมก็ถูกนะงวดแล้วเนี่ย61อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยแหละใช่ไหมสองตัวล่างอ่ะ61อ่ะ2ใบ นะ เกือบไม่คุ้มค่าหวยพี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปรีวิวอ๋อต่อไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไป หาทำบุญด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญนะครับจะทำบุญนะนี่ เดี๋ยวมาชม Vios Ivory นะสวยๆนะครับ กันต่อเลยนะครับไม่น้อยประวัติศูนย์ อันนี้คือไม่มีไม้กระสั่นนะ ครับ อันนี้ตลาดทางแยกลำลูกกานะครับ น่าปลาช่อนมั้ง
มีแค่นี้แล้วค่ะพี่ปลาดุกน่าจะปลาช่อนน่าจะรอดกว่านะคะพี่
ปลาช่อน
ปลาช่อนถ้าไปขายหน้าร้าน130ถ้าพี่จะไปปล่อยก็120ค่ะพี่
เอาคู่นี้นะ
เอาสองตัวเนาะ
ปลาดุกหมดเนาะ
ปลาดุกมันอ่อนแอ
เหรอปลาดุกอ่อนแอ
ถ้าเอาไปปล่อยมันก็จะไม่รอด
ปลาดุกอ่อนแอนะครับเขาบอก ถ้าปล่อยต้องไปปล่อยปลาช่อนไหม
ไหนดี
ก็ซื้อหน้าเขียงกันเลย
ถ้าอันนี้มันอ่อนแอใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวหนูดูตัวมันก่อน
ระวังน้ำมาดิ
โอ้ตัวนี้ได้อยู่ค่ะพี่
เอา
เอา
สองก็อันนั้นก็ได้
อะไรเอาได้เอาหมดครับตอนนี้
เอาอย่างละสองเนาะ
ทำบุญตามงบครับทำบุญตามงบ นี่ มาซื้อหน้าเขียงเลย อุ้ย
โอ้ย
โดด
ว่าน่าจะเปลี่ยนตัวแล้ว
เอาตัวนี้ไปด้วยอีกตัวนึง
เอาอยากไปอยากไปเอา
โอ้เขาน่าจะรู้แล้ว
ไปด้วยอยากไปด้วยรู้
อย่าแทงมือนะ เอา
อ๋อ <laughs> สงสัยเขาอยากไปด้วย
เนี่ยเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวร
เอาเหรอ
ใช่
โดดมาเลย
แสดงตัวเลยนะ
รู้เลย
ไปอยากไป
อยากไปอยากไป
อยากไป
สาธุ ขนลุกเลยพี่
มีอีกเจ้าหนึ่ง
บอกว่าจะไปปล่อยนี่โดดออกมาเลย
เขา วิ่งสองตัวนะคะพี่
ปลาช่อนด้วยครับ
สองตัวนะพี่เนาะ
ทำบุญตามงบเด้อ
เขาถาม เขาบอกว่าถ้าตัวไหนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า
ไปเลยนะ
ให้กระโดดขึ้นมาเลย กระโดดสองสามตัวก็ออกมาเลยค่ะพี่ เขาพูดเองนะเนี่ยเหมือนพี่เลยเป็นเหมือนพี่เลย
<laughs> สาธุนะครับ ปลาช่อนผมไม่รู้ว่าแต่อย่าดราม่ากันเด้อ นะผมทำบุญ ก็ขอให้เป็นวันดีๆนะครับทุกๆวันนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆร่ำรวย นะวันนี้น้องกิตเอาบุญมาฝากเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้แฟนด้วยก่อน ถ่ายไม่สวยจะโดน <laughs> แม่บ้าน นะ ให้แม่บ้านเขาปล่อยก่อน ถ่ายด้วย ปล่อยแล้วอย่าให้พ่อผมเห็นนะพ่อผมจับหมดนะ <laughs> จับปิ้งจับต้มจับแกงหมดเลย พี่เอ้ย พ่อผมไม่ธรรมะธรรมโมนะ ถ่ายด้วย สาธุขอให้ผมเฮงๆร่ำรวยเด้อถูกหวย นะชาตินี้ก็ไม่ขออะไรมากหรอกสัก30 ล้าน60 ล้านก็พอแล้ว
ไปเหรอ
<laughs> นี่เขาปล่อยเองเอา เพราะว่าปลาดุกเขาก็โดดมาเหมือนกันอยากปล่อย
ไป
สาธุขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา อย่างที่บอกเนาะ ชาตินี้เอาอะไรไปไม่ได้นะครับ งวดนี้ก็สัก30 ล้านพอละ
เอาอะไรไปไม่ได้หรอก นอกจากความดี
<laughs> ถ่าย ไม่เอาไม่เห็นพุงนะ ถ่ายมาถ่ายใกล้เห็นแค่ปลาพอ <laughs> สาธุขอให้มี ความสุขนะครับขอให้พี่ๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะ ถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีแต่โชคแต่ลาภนะ มีแต่ความสุขเด้อสาธุสาธุสาธุ ไป เห็นไหม ไปเลยหนู ชีวิตเป็นของเจ้าแล้ว สาธุนี่ เนี่ยมันยังอยู่นี่อยู่เลย ไปเถอะไปแล้วบ๊ายบาย อิ่มบุญแล้วครับผมคราวนี้ก็ต้องอิ่มท้องกันแล้วแหละหิวข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนชีวิตนะครับไปแล้วครับผมฝากกดติดตามเลยเด้อ แฮปปี้มากครับวันนี้นะ